สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับพื้นฐานของ ViewController กันนะครับ ไปเปิด Xcode ครับ แล้วก็ Create New Project Single View Application ก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า View Controller นะครับ ผมเอาใส่ไว้ใน Desktop เราไปที่ Main Storyboard นะครับ ผมขอปิดตัวนี้นิดนึง จะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ครับ View Controller เนี่ยจะอยู่ใน Main Storyboard นะครับ เวลาเราตัวเนี้ยจะเป็นตัวตั้งต้น เราลองรันให้ดู เนี่ยครับ เปิดออกมามันก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมครับ ตัว View Controller เนี่ย Basic เนี่ยเราต้องเข้าใจมัน หลักการทำงานก็คือผมกลับไปที่โปรแกรมนะครับ ไปที่ view controller dot swift ในตัวมันเนี่ยจะมี property ที่ต้องใช้เยอะนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยเราก็กด command ค้างไว้ แล้วก็ชี้ไปที่ตัว U I View Controller นะครับ แล้วก็คลิกไปไล่ดูได้ครับว่ามัน derive มาจากคลาสไหนบ้างนะครับ นี่ผมกลับไปก่อน property ของมันที่ใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือ view did load เนี่ย เราจะทำก็ต่อเมื่อตรงเนี้ยจะทำก็ตอนที่ก่อนที่ view จะโหลดเข้ามานะครับผมมาใส่ว่าสมมติเราเปลี่ยนเป็น view นะครับ ก็คือตัวมันเอง dot background color นะครับ เท่ากับ U I color สมมุติผมเปลี่ยนตัวนี้สีเป็นสี green yellow green color นะครับ เนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยน background ให้มันตรงนี้ได้เลยเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ สีของมันก็เปลี่ยนตาม สิ่งที่ต้องควรที่จะต้องรู้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถ override class ตัวนี้ได้นะครับ override ฟังก์ชัน โทษครับ override ฟังก์ชันตัวนี้ override ฟังก์ชัน ชื่อว่า view did appear นะครับเนี่ยตัวนี้ ครับเราสามารถเอาตัวเนี้ย view background color เนี่ยมาใส่ในนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันจะทำงานคล้ายๆกับไอตัว view did load นี้ ผมลองรันให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน สีเขียว แต่ตัวนี้จะทำงานก่อนแล้วค่อยมาทำที่ตัวนี้ ผมลองทำให้ดู สมมติผมบอกตัวนี้เป็นตัว red color นะครับ มันก็จะถูก cancel ด้วยถูกทับด้วยคำสั่งเป็น green เห็นไหมครับ ถ้าเราคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ เหลือแต่อันนี้อันเดียวมันก็จะเป็น red color นะครับ background สีแดง สิ่งที่จะบอกคือว่าข้อแตกต่างของ Will did appear กับ Will did load เนี่ยก็คือว่า Will did load เนี่ยจะทำครั้งเดียว เวลาหน้าจอนี้จะเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะทำงานครั้งเดียวเก็บไว้ใน memory แต่ตัวเนี้ยเวลาที่เกิดการ refresh ข้างใน เช่น refresh ไอ้พวก object ข้างในเนี่ย มันมันก็จะทำงานทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงาน เกิดสมมุติมีปัญหาอะไรที่มันไม่ทำงานนะครับ เราก็ไปที่ตัวนี้ override ตัวนี้อีกตัวหนึ่งได้นะครับ ให้รู้ไว้ชื่อว่า view did อะไรนะ view did layout sub view นะตัวนี้ครับนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น เป็นสีนี้ให้ดู สี yellow แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ คือตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับว่า เวลาที่เราจะต้องอัปเดตอะไรใน table อะไรต่างๆเนี่ย เราใส่ไว้ใน view did appear แล้วเนี่ย มันเกิดไม่ทำงานนะครับ เราก็ให้มาทำงานที่ตัวนี้ เรามาใส่ไว้ในนี้แทนนะครับ อันนี้คือเวลามันไปอัปเดต sub view เนี่ย มันจะทำจะทำตรงนี้ เพราะฉะนั้นบางทีที่เกิดว่าเราเห็นว่าเอ้ตรงนี้มันไม่ทำเนี่ย เรามาใช้ทำตรงนี้แทนได้นะครับ อยากรู้ว่ามันทำงานยังไงก็ไปที่ตรงตรง help ได้นะครับตรงนี้เนี่ยกดดูแล้วก็อ่านไปครับอันนี้นะครับคอนเซ็ปต์คร่าวๆพอจะเข้าใจนะครับ คราวนี้ผมจะทำให้ดูตรงนี้ กลับไปที่ตัวนี้ของเราครับ Main Storyboard ขอย่อตัวนี้นิดหนึ่งครับ อ้าว หายไปเลย <laughs> นะครับโอเค ย่อนี้อีกหน่อย ได้ไหม ได้ครับตัวเนี้ยเราสามารถสร้าง View Controller เข้ามาเพิ่มได้นะครับ ผมทำให้ดู ตรงนี้เลือกไปที่ View Controller เราเพิ่มมันเข้าไปได้ แบบนี้นะครับเราก็จะมี สอง อัน อันนี้เนี่ยผมไปที่ตัว property มัน นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็น custom view ได้อ่ะผมจะทำให้ดูนะครับ คือเวลาเราเขียนเนี่ยเราสามารถใส่ custom view ของ view controller เข้าไปได้ เราก็ไปที่คลิกขวาที่นี่นะครับอ่ะแล้วก็ add เพิ่ม new file นะครับ เพิ่ม new file เข้าไป แล้วก็ไปที่ คราวนี้เราจะไม่ใช้ไปที่ iOS นะครับ source จะไม่ใช้ Swift file ละ เราจะใช้ Cocoa Touch class แทน เพราะว่าตัวนี้มันสามารถเลือก class ได้ คอยดูนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ให้มันเอามาจาก UIViewController ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับ เอาอาจจะตั้งชื่อว่า page b view controller ก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ next ไป create ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา ตรงเนี้ยเราอาจจะใส่เป็น อาจจะใส่เป็นเปลี่ยนสีนะครับ view dot background color เท่ากับ U I color อันนี้เป็นสีอะไรเดีย orange ก็ได้ครับ จะได้แยกความแตกต่างนะว่าอันนี้เป็นสีสีส้มนะครับ ส่วนตัว ตัวนี้เป็นสีสีอะไรเนี่ยอ๋อเอาเอานี้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ เมื่อกี้อันนั้นเป็นสีส้ม โอเคอ๋อลืมตรงนี้ไปอย่างตรง view did appear เนี่ย เราถ้ากันไม่ให้ error นะครับ เราต้องเรียกตัวนี้ด้วย คือเรียกตัว default มันเรียกไป super แล้วก็ view did appear ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ animate เข้าไปส่งค่าเข้าไปนะครับ แล้วเราค่อยทำงานตรงนี้ คือให้ส่งค่า default ไปก่อน แบบนี้ ก็จะกันไม่ให้ error ได้นะครับจากนั้นมีไหนละไอตัวนั้นของเรา page B ตัวนี้ โอเค เป็นสีนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราก็ไปที่ main storyboard นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ คลิกที่อ่าอ่าอันที่สองนะครับ view ที่สองของเรา แล้วก็ไปที่ตัวเนี้ยสี่เหลี่ยมเนี้ย เปลี่ยนจาก class default ซึ่งเป็น UIViewController เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็น class ของเรา page B view controller แบบนี้นะครับอืมแล้วเราก็เดี๋ยวใส่ label ไว้หน่อยก็ได้จะได้รู้ใส่ label หน่อยว่าเป็นหน้าที่สอง Page B เลยกัน โอเค แบบนี้นะครับ ผมตรึงไว้ที่ตรงกลางเลย แล้วก็ width กับ height เป็น height เป็น สามสิบ width เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค เป็นตรงกลาง ง่ายๆแบบนี้ เราลองรันดูนะครับ ก็ไม่เกิดอะไร ก็ยังอยู่ที่หน้าหลักอยู่ใช่ไหมครับ เพราะหน้าหลักคือหน้านี้ <laughs> โอเค ถูกต้องแล้วล่ะ อ่ะ ผมจะทำให้ดูว่า เราจะเห็นในตัวลูกศรนี้ หน้าหลักเราคือหน้านี้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นลูกศรตัวนี้ จะเป็นตัวบอกว่าจะให้เริ่มต้นทำงานที่ไหนนะครับ เราสามารถย้ายตัวนี้มาให้มันมาอยู่ตรง เอ่อ ไปไม่ได้ มันนั่นเกินไป ผมเอานี้ออกก่อน ย่อนี้นิดหนึ่งอ่ะ ย้ายใหม่นะครับ ย้ายนี่มาอยู่ตรงนี้ อ่ะ จะเป็นตัวบอกว่าให้เริ่มทำที่ตัวนี้ก่อน page B ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเราก็เปลี่ยน เดี๋ยวนะครับ เปลี่ยน เมื่อกี้ลืม อ๋อ เปลี่ยนไปละ โอเค รันดูนะครับ มันจะเริ่มที่ page B ละ เห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวเลือกตรงนี้ได้ว่าให้มันเริ่มที่ตรงไหน ลูกศรตัวนี้ โอเคนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาง่ายๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกถึงการทำต่อไป ว่าเราจะเรียกจาก ViewController อันหนึ่งไปอีกอันหนึ่งเนี่ยทำยังไงนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ITEC SOFTWARE ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ITEC SOFTWARE ที เอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ